ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเป็นประจำนะครับในยามค่ำคืนสุขสบายนะครับและวันค่ำคืนนี้เป็นช่วงของตรุษจีนนะครับก็เป็นเรื่องของพิเศษพิเศษหน่อยนะครับกับโชคดีนัมเบอร์วันกับผมอาจารย์ธาดา โสมสิริวัลย์และวันนี้ยังอยู่กับอาจารย์ดำรงชัย แท่นศรีเจริญนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับซึ่งเป็นใครที่ตามเมื่อวานนะครับรู้แล้วสินแสระดับประเทศนะครับธุรกิจหลายๆธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็เกิดจากท่านนะครับเอาละเมื่อวานนะครับเราคุยเรื่องใส่สิงเอียะเรื่องการแก้ชงต่างๆใครไม่ได้ดูก็ไปเปิดตามในเทปดูนะครับแต่วันนี้นะสำคัญอีกนะครับเพราะว่า ถือว่าการเข้าตรุษจีนก็เหมือนกันตรุษไทยสงกรานต์หรือนะครับหรือเดือนมกราคมก็คือเข้าปีใหม่ของจีนของคนสากลนะว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นควรจะหลีกเลี่ยงอย่างอะไรธุรกิจอะไรรุ่งอะไรร่วงนะครับก็จะเป็นหัวข้อในวันนี้แต่ก่อนที่จะเข้ารับชมแน่นอนนะครับก็ต้องพูดกัน ตอนต้นรายการนะครับรายการนี้เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อภูมิความรู้ภูมิปัญญาโบราณที่สืบกันมาบางอย่างนะครับเราอาจจะใช้ภูมิความรู้ทางสมัยใหม่ที่เรายึดทางตะวันตกที่เรียกว่าหลักวิทยาศาสตร์มาอธิบายไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นภูมิปัญญาทางเอเชียซะส่วนใหญ่ อินเดียจีนไทยอะไรประมาณนี้นะครับเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นความรู้เป็นภูมิปัญญาที่สะสมกันมานะครับดังนั้นนะครับก็ฟังและเก็บข้อมูลไว้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับก็นะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้นะทางราชการขอให้เน้นย้ำ <laughs> เอาจริงๆนะครับรายการที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อความรู้ทางเอเชียอะไรเงี้ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ถ้าเป็นของทางตะวันตกนะแม้แต่แพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนก็ต้องใช้คำว่าวิจารณญาณในการรับชม
ครับ
แต่ถ้าเป็นแพทย์แผนตะวันตกแพทย์แผนปัจจุบันไม่เป็นหลักวิทยาศาสตร์อะไรกันแน่นะครับเอาละก็ชมไว้นะเก็บข้อมูลไว้เป็น ในความรู้อย่างไว้ในกาตัวแล้วกันนะครับวันนี้นะครับอาจารย์นะครับแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งอาจารย์ดำรงชัย แท่นศรีเจริญนะครับสิงแสนะครับฮวงจุ้ยโหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์ไทยซึ่งมีประสบการณ์มากมายกว่า28 ปี
ประมาณนะครับ
ประมาณนั้น
30ก็ได้
30แล้วนะมีผลงานอะไรบ้างอาจารย์
ผลงานทางด้านอะไรครับ หนังสือหรือผลงานทางด้านดูฮวงจุ้ย
ด้านทั้งหมดนี่แหละ
ก็ ถ้าเบื่อเรื่องผลงานก็ดูให้บริษัทใหญ่ๆเยอะนะครับยันบอยุนก็
ครับ ตาเด็กสมบูรณ์
ก็หนึ่ง นะครับตาเหล็กสมบูรณ์นะครับสมัยคุณพ่อก็ยังอยู่
โรงงาน
แล้วก็แบงก์กรุงศรีสำนักงานใหญ่เมื่อ 20 ปีที่แล้วที่พระราม
ครับ ครับ
3ที่ไปแก้ทางเข้านะครับ
ครับ
เข้าทางออกทางหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็มี โฟกหรือเบนซ์พระราม2นี่
อือฮึ
นะครับแล้วก็ ถ้าไปภูเก็ตก็ ร้านเมธีร้านศรีสุภลักษณ์ถ้าบอกไปเชียงใหม่ก็วนัสนัน
อืม ครับ
นะครับถ้ากรุงเทพโรงงานใหญ่ๆที่คนกินไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้กินก็คือแบรนด์รังนก
อืม
แบรนด์ซุปไก่นะครับไปวางออฟฟิศให้เขาที่ตึกเคียงหวนนะ
อือฮึ
ชั้น15 16แล้วก็
ครับ
โอ้มี
เยอะเยอะ
เยอะ
ต่างประเทศมีเปล่า
แล้วก็ มีก็
ไปวางบางคนก็ไปวางอะไรนะสถานเริงรมย์สถานอะไรต่างประเทศนั่นนะ
ผม ไม่อันนี้ไม่อันนี้
สถานเสี่ยงโชคบางคนคุยกันเลย
อันนี้ไม่อ่ะอันนี้ไม่เอาบาปกรรม
อ้าวจริงเหรอ
บาปกรรมฮะคือวางบ่งวางบ่อนวางในของในครับ ผมไม่ดูให้เด็ดขาดเลยฮะบาปกรรม
แต่ถ้าธุรกิจทำให้
ครับอย่างก็มีอย่าง ภาคใต้ก็ภูเก็ตก็มีหมอสงวนที่ผ่ากระเทยนะฮะ ผ่าตาสองชั้นผ่าจมูกนี่
อืม สัญญกรรมสัญญกรรม
โอ้ยแกดังไป ทั่วอเมริกาทั่วยุโรปเลยครับ
ก็อย่าใช้ฮวงจุ้ย
ก็ผมเป็นคนไปเลือกตึกให้แกเลยครับ
อื
ตอนนี้
ม
โอ้ยเงินนับไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับผมครับ
นะครับ
โอเคนะครับก็ติดตามนะใครอยากรู้เบอร์โทรต้องดูแล้วก็ท้ายรายการถึงจะแจก <laughs> นะครับบางคน ผู้หลักผู้ใหญ่ในรายการดูแล้วอยากจะติดต่ออาจารย์ส่วนตัวแต่มีข้อแม้นะอาจารย์เขาเรื่องมากจริงๆนะ
ครับ <laughs> เรื่องเยอะ
ว่าหนึ่งเมื่อกี้รู้แล้วนะบ่อนคาสิโนสถานเรื่องลมอะไรไม่ทำให้แล้วก็อย่างอื่นต้องโทรคุยกันเอง
ครับ
นะครับ
ครับคือต้องเลือกหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวอายุสั้น
เกี่ยวไหมอ่ะ
ไปแบกกรรมเขาอ่ะ
โอ้โหอาจารย์บางคนเขาเห็นแต่เงินเขาไม่ได้รู้เรื่องกรรมเลยเขาเอาวิชาพวกนี้
ครับ โอ้ยหลายปีมานี้สินแสตายไปเยอะเพราะไม่เลือกดู ครับเพื่อนผมตายไปหลายคนแล้ว
จริงเหรออาจารย์ สรุปว่าเวรกรรมเทพยดาก็มีส่วน
มีจริงนะครับเราต้องเชื่อเรื่องกรรมนะครับนะของพวกนี้
เพราะบางคนบอกว่าฮวงจุ้ย คนจนไม่มีสิทธิ์หรอกแหมบ้านที่ซุกหัวนอนก็จะแทบจะไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อมีสิทธิ์ครับคนจนคนลงคนรวยนะครับก็มีสิทธิ์รับกรรมเหมือนกัน
ไม่หมายถึงว่าคนจนไม่มีสิทธิ์จะจัดฮวงจุ้ยดีๆเหมือนคนรวย
ก็มีสิทธิ์นะนอกจากว่าคุณไปเจอสินแสที่เขามองเรื่องเงินสำคัญหรือมองเรื่องการ
อะ อืม
ช่วยเขาสำคัญ
อืม
เพราะถ้าของจริงๆแล้วเนี่ยเขามาดูบ้านคุณเขาต้องรู้ว่าคุณมีเงินหรือไม่มีเงิน คุณเดือดร้อนหรือเปล่า
อืม ครับ
แล้วเมื่อมาดูให้คุณเสร็จแล้วคุณเดือดร้อนเขาดูไม่ออกเนี่ยนะแล้วคุณยังเอาอั่งเปาเนี่ยแบกกรรมเข้าไปนะ
อ๋อ50,000สตาร์ทที่50,000
ไม่ไหว
สตาร์ทที่ 200,000
คือผมมาดูเสร็จผมดูรู้เลยมีไม่มีบางรายผมไม่เอาตังค์เลย
อืม
แต่ถ้าบางรายนะผมเปิดราคาไปแล้วผมไม่ไปดูก็มี
อ้าว
เพราะว่าถ้าเปิดเช็คมาแล้วเบื้องหลังคุณเป็นคนที่โกงเขา
สีเทาสีดำ
ไม่มีคุณธรรมผมไม่จำเป็นต้องเงินของคุณ
โอ้อาจารย์เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ผมเป็นสินแสที่กวนนะพอสมควรนะพูดง่ายๆใช่ครับ
เขาเรียกมีฮิริโอตปะ และเชื่อในเวรกรรม
นี่เรื่องจริงไม่งั้นป่านนี้อายุสั้นไปแล้ว
เกี่ยวไหมเขาเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับพวกนี้
เพราะว่าบางทีสินแสที่ไปดูสุสานอายุสั้นเยอะนะปีที่แล้วตายไปหลายคน
เขาบอกว่าเขาแน่เขาวิชาเก่ง
อ๋อไม่เอาแล้วครับไม่เสี่ยงนะ
จริงเหรอ
และสินแสเนี่ยเอี่ยวกับบ้านที่ไปดู 5% นะ
อืม
ถ้าไปดูบ้านหลังนี้จนนะสินแสก็จะจน 5% ถ้าดู100 หลังก็โดนไป 500%
อืม อืม
นี่ผมทุกวันนี้ยังปลอดภัยเลยไม่รวยแต่ก็ไม่จนพอดีพอดีครับ
อืมครับผมละมาวันนี้ประเด็นแรกนะครับเรื่องของ ปีนี้ 2560 นะครับจะทำยังไงให้มีโชคดีและทำยังไงจะเกิดโชคร้ายอาจารย์ต้องพูดละ
คือเข้าปี 2560 นี่ครับ
ครับตามจีนก็คือวันตรุษจีนนี้แหละ
ครับก็คือ
คืน 28 มกราคม 2560
ปีเต็งอิ่วคือปีละกา
ครับ
นะครับนี่ปีละกาเนี่ยถ้าตามหลักของเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยครับหรือว่าชัยภูมินะ สถาปนิกจีนเนี่ยนะครับ ก็จะไตรภาคีกับมะเสง กับฉลูเป็นเรียกซุปเปอร์ทอง
อืม
หรือเป็นทอง นี่ทองนี่นะ ก็ต้องไปถูกกับไม้ก็เหมือนขวานจะต้องไปฟันไม้
อืม
ดังนั้นนะครับก็สือเจียนกับหงเจียน
ครับ
ก็จะพิฆาตกัน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยนะตำแหน่งทิศตะวันออกเนี่ยคือในโลกใบนี้เขาจะกำหนดว่าทิศตะวันออกเป็นไม้
อืม
ทิศตะวันตกนี่เป็นทอง
อืม
ทิศใต้เนี่ยเป็นไฟ ทิศเหนือเนี่ยเป็นน้ำ
ครับผมก็เหมือนกับที่เป็นสัตว์อะเสือขาว
อัน ใช่
กับอะไรนะ อ่า
มังกรเขียว
มังกรเขียวอืม
แล้วก็เต่าดำแล้วข้างหน้าหงแดง
หงแดงนะที่คนรู้จัก
นะครับ ครับ
ลิเวอร์พูล
ดังนั้นเนี่ยนะ ไอตัวปีที่เข้ามาเนี่ยนะก็จะเป็นตัวกำหนดของทิศคาดหมายความว่าเมื่อราคานี่เป็นทองก็จะพิฆาตไม้
อื
อันไม้ก็จะบาดเจ็บบางทิศตะวันออกเนี่ย
ม
มันเหมือนสัตว์ตัวหนึ่งที่เป็นไม้แล้วบาดเจ็บก็จะดุร้าย
อืม
นะครับดุร้ายไม่พอบางทีก็ไปเปิดอีกมิติหนึ่งของประตูที่สัตว์ดุร้ายจะออกมาดังนั้น ปี
อสูรไปอะไรเงี้ยเหรออืม
อสูรครับเขาเรียกซาสัว แล้วก็สันภาษาจีนกลางเรียกฝานสันสะ
อืม
นะครับนี่ทิศตะวันออกเนี่ยเริ่มจาก วันที่28ไปเนี่ยก็เริ่มมีค่าละ
28 มกราคม 2560
ครับ ทิศตะวันออกที่มีค่าก็เริ่มจากองศาของ90องศาตะวันออกตรงๆ105องศาตะวันออก
ครับ
นะครับแล้วก็ปัดลงมา15องศาตะวันออกลงมาถึง60องศาตะวันออก
ครับ
คือต้องกินทั้งหมดประมาณ45องศาปัดซ้ายปัดขวา
อืมก็คือทิศตะวันออกทั้งหมด
ครับ ทิศตะวันออกตัวนี้นะครับก็หมายถึงว่า ซาโสตัวนี้นะถ้าเบิก คุณไปทำการสมมติ บ้านหลังนี้จะเปิดกิจการที่พิงตะวันออกหันตกนะครับ
อืม
ถ้าคุณไปเปิดเอาเดือนก็ได้มันมีไหเบาบีนะครับก็คือ กับจีอูทิวเนี่ยก็คือ จีอูทิวเนี่ยคือ ตัวอิ่ว ตัวจีตัวทิว
คือ
เกิดเดือนมะเสง เดือนหลักกาและเดือนฉลู
อืมต้องไปดูปฏิทินจีน
ครับถ้าเปิดเดือนนี้ทิศตะวันออกก็จะมีคาด
โหราศาสตร์จีนจึงต้องรู้เรื่องของ
ครับ
ชัยภูมิ
ครับ
คือหลังห้ามพิงทิศตะวันออก
ครับ
ถ้าพิงอ่ะเราจะแก้ไขยังไงต้องดูฟ้าด้วยดูฤกษ์ด้วย
คือเอา ครับคือเอาง่ายๆว่าปีนี้ทิศตะวันออกไม่จำเป็นก็อย่าไปเปิดกิจการ
คำว่าทิศตะวันออกก็คือหลังพิงนะ
ใช่ครับ
คือหลังพิงนะ
หน้าตะวันตก
ประตูหน้าไปทางตะวันตก
ครับ
อืม
คือ เปิดกิจการก็มีสิทธิ์ที่จะขาดทุนหรือว่า ไม่กำไรหรือกำไรไม่มีเลย
อืม
ถ้าเป็นโรงงานพิงที่ตะวันออกรับคนงานก็อาจคนงานจะบาดเจ็บ
ครับ
นิ้วขาดหรือว่าข้อศอกหักอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วถ้าเบื่อเป็น โรงพยาบาลอันนี้สำคัญ
ครับ
เวลาพาลงคนไข้ไปโรงพยาบาลต้องดูว่าพิงที่ตะวันออกก็เปล่า
อืม
บางที เป็นนิดหน่อยเข้าไปเนี่ยก็เป็นหนักออกมา
อืม
เพราะมันเป็นทิศอสูรไง
อ้าวแต่ถ้าเกิดเรามีบ้านอยู่แล้วหรือมีโรงงานอยู่แล้วมีธุรกิจอยู่แล้วหันหลังทิศตะวันออกแต่ปีนั้นที่เราเปิดมันเป็นปีที่ดี มันเกี่ยวข้องไหม
ไม่เกี่ยวฮะเกี่ยวว่าปีนี้ที่ตะวันออก
ถ้าเปิดใหม่ธุรกิจใหม่
เปิดเสีย
อืมหรือถ้าเรากำลังจะเข้าโรงพยาบาลคือเปิดบัญชีผู้ป่วยใหม่กับอะไรที่หันไปทิศตะวันออกอืม
ครับ เหมือนกันครับไม่ หันตะวันตกครับ
หันตะวันตกใช่หันตะวันตกพิงตะวันออกอืม
พิงตะวันออก รวมไปถึงอะไรนะนี่มันเป็นอะไรที่เก็บสถิติมาแล้วนะครับ
ครับ
คือเข้าโรงพยาบาลไปแล้วหัวเตียงคุณพิงตะวันออกเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะ
โอ้โห
วันปีนี้ที่ตะวันออกทั้งปีให้ระวังหน่อย นะครับอันนี้คือจริงๆคาดเนี่ยจะมีหนึ่งคาดของท้ายสวย
อืม ดาวพฤหัส
สองครับท้ายสวยก็คือประจันกับทางตะวันตก
อืม
นะครับแล้วตัวเองพิงก็โดน
อืม
นะตัวนี้และคาดของจะมีตัวคำว่าโง่อึ้งสัวอูหวังซะ
คือ คือ
นะครับก็คือ ปีนี้นะโง่อึ้งสัวอูหวังซะนะครับอยู่ทางทิศใต้
ตะวันออกอันดับหนึ่ง
ครับทิศใต้
อันดับสอง
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็โดนก็คือตัวจริงๆมันมีตัว เก๋าแชร์ท้ายสวยก็คือจิ๋วซิงท้ายสวยก็คือเลขหนึ่ง ก็มีทิศเหนือก็โดนปลายๆนะครับ
อืม
แต่ไม่หนักเท่าไหร่
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตะวันออกอันตรายแล้วก็ทิศใต้อันตราย
ครับ
ทิศใต้นี่ก็บอกมาแล้วครับตั้งแต่เดือนธันวามาก็โดนมาแล้ว
อืมนะ
เพราะว่าน้ำท่วมประเทศไทยโดนมาแล้ว
อันนี้ประเทศไทย พายุถล่ม3รอบ
ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือว่าทิศตะวันออกเนี่ยมีสามอสูรนี่นะตัวนี้บางที ผมไม่ได้พาดพิงว่าโหราศาสตร์ไทยฮวงจุ้ยไทยเนี่ย การดูแบบบ้านหรือทำเลของศาสตร์ด้านไทยเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่า
อืมชัยภูมิไทย
ผมว่ายังไงไงต้องเบสออนของจีนมากกว่าเพราะประวัติของจีนมัน 4-5 พันปี
เขาเรียกมีการพัฒนาองค์ความรู้มานานกว่า
ครับอันนี้ทางไทย400กว่าปีอยุธยามาเต็มที่ก็500ปีฮวงจุ้ยจะมาสู้ไทยสู้ไทยจะมาสู้จีนไม่ได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอศาสตร์ทางด้านฮวงจุ้ยเนี่ย ต้องของจีนจะฉมังกว่า
อืม
นะครับ เพราะงั้นเนี่ยไอ้ทิศเหล่านี้สามอสูรตัวนี้ว่าจะน่ากลัวมาก นะครับ แล้วก็มันจะเกิดขึ้น3ครั้งหมายความว่าถ้าเผื่อบ้านคุณพิงตะวันออกหันตกเนี่ยแล้วตอกเสาเข็มเนี่ย รับรองครับคุณไปฟันตรงได้เลยเปลี่ยนช่างก่อสร้าง3ชุด
อืม
เสียหาย3ครั้ง ถูกโกงการก่อสร้างโกงอะไรหลายอย่างเสียหายแล้วก็สร้างไม่จบ
อืม
สร้างจบยากนะครับมันบ้านที่พิงที่ตะวันออกหันตกเนี่ย
ครับ
ต้องเชิญสินแสมือหนึ่งนะเจ๋งๆนี่นะ คือเขาสามารถจะหลบหลีกได้
อืม
ว่าเพียงที่ตะวันออกจะสร้างจริงๆอ่ะ ต้องให้สินแสที่มีประสบการณ์เยอะๆถึงจะให้ออกแบบให้ความเห็นได้แก้ไขได้
แก้ไขได้
แต่ถ้าให้สินแสที่ความรู้ไม่มีละน้อยเรื่องงามยามดีไม่เป็นนี่นะ ผมว่าสินแสเองก็ซวยเหมือนกันครับ
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเจ้าบ้านซวยนะครับ เสร็จแล้วก็ สร้างเสร็จย้ายเข้าไปเจ้าบ้านดีไม่ดีก็อายุสั้นอีก
อืม
เพราะว่าคุณไปตอกเอาที่สามอสูรเปิดประตูผีออกมาผีก็ออกมาแล้วว่า
อืมอืม
แล้วทุก5ปีก็จะเจอปัญหาครั้งหนึ่ง ทุก5ปีเจอปัญหาครั้งหนึ่งนะครับ
อืม แต่ถ้าเป็นบ้านเก่าแล้วเราเข้าไปใหม่อะ
ก็ต้องดูเรื่องงามยามดีนะครับ
ในการกำหนดอีกทีหนึ่ง
แต่ทีนี้สามอสูรเนี่ยก็คือ3ครั้งหรือ3ตัวหรือ3 อันตราย
ครับ อืม
ที่ใต้น่ากลัว โง่อึ้งนี่คือคาดดิน5เหลือง50
อืม อืม
บางทีหลุมฝังศพปีนี้ ถ้าว่าหลุมไหนพิงที่ตะวันออก ไปทำหลุมฝังศพ ดีไม่ดีจะตายตามอีก3คน
อืม
แต่ถ้าหลุมไหนพิงที่ใต้ ก็จะโดนอีก5คนที่บางทีบอก
อ่ะฟังไปฟังมานี่ใต้หนักกว่าออกนะ
เอ๊ะไป อ้าวมัน5นี่
อืม
เพราะงั้นคาดของโง่อึ้งสัวกับคาดของซาสัวนี่นะปีนี้ก็มีทิศใต้หนึ่ง ทิศตะวันออกหนึ่งที่ควรจะ
ให้ระมัดระวัง
ต้องระวัง รวมไปถึงเรือนหอของเจ้าบ่าวเจ้าสาว ถ้าเลย มกราหรือเข้ากุมภาแล้วนะ บ้านที่พิงตะวันออกควรจะปรึกษาสินแสหน่อยจริงอยู่ คุณไปหาเลิกแต่งงานมาดีแล้ว
อือฮึ
อาจจะมานั่งงงว่าทำไมเลิกแต่งงานดีแล้วย้ายเข้าเรือนหอครึ่งปี
มันก็ย้ายเข้าบ้านใหม่อะนะ
ทะเลาะกัน ครับครับครับ
อืม
แล้วก็ไปวางเตียงผิดทิศ พิงทิศใต้ก็โดนทิศตะวันออกก็โดนเอ๊ะทำไมมันไม่ท้องสักที เพราะว่าสตาร์ทของการเริ่มต้นนี่นะครับ
อืม
คุณไปวางผิดทิศหลัก
อืม
นะครับต้อง อย่าไปงกนะครับเงินเนี่ยหาสินแสเก่งๆหน่อยแล้วก็ปรึกษาแกหน่อย
ครับ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องอาจารย์ก็ได้
ไม่จำเป็นต้องผมอะ
อืม
แต่มาถามผมก็ได้ว่าหาคนไหนผมแนะนำได้
อืม
เพราะสินแสกำมะลอมันผมเป็นแค่กำมะลอครึ่งหนึ่งเลย
อืมฮึเราไม่ใช่ก็มารอท่านแต่งตัวผมบอกโอ้ออกทีวีนะอาจารย์ให้แต่งบางสิ่งแสเขาอลังการใส่กี่ผงกี่เผาใส่อะไร
ครับ ครับของผม
ไปใส่สูท
พวกนั้นมัน outside the good performance นี่ inside ไม่เป็นไรก็มีเยอะแยะ
ครับผมภาพลักษณ์เขาได้ไง
ครับครับ
นะครับ
เอาผมลูกทุ่งอย่างเนี้ย
เอาละทำยังไงให้เป็นมงคลอ่ะปีนี้เมื่อกี้รู้แล้วว่าถ้าเราทำบ้านใหม่หรือว่าเข้าเรือนหอใหม่หรืออะไรให้ระวังหลังพิงตะวันออกคือหน้าหันไปตะวันตกหลังพิงตะวันใต้หลังทางใต้หน้าหันเหนือทีนี้เราจะเดินทางหรือทำอะไรอะไรอะไรเป็นมงคลที่สุด
ใช่ครับ ใต้ ใช่ครับ เกี่ยวเรื่องตัวสองทิศนี้นะมันก็ต้องปรึกษาสินแสนะครับ
ของปีนี้
นะ ต้องถามสินแสเลย
เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันอีก
ครับไม่เหมือนกันแล้วก็รวมถึงเรือนหอด้วย ตอกเสาเข็มด้วยอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
รวมไปถึงการเดินทางนี่การเดินทางไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
อืม
แต่การเดินทางไปทางด้านทิศใต้
นั่นแหละ
ก็ควรจะระวังเพราะว่าทิศใต้มันมีคาด
อื
และการเดินทางไปทางทิศตะวันออกก็ต้องควรระวัง
ม อืม
รวมไปถึงจะไปทำกิจการต่างๆทางทิศตะวันออกก็ต้องระวัง โดยเฉพาะแถวชลบุรีอาจจะมีปัญหาปีนี้ของประเทศไทยนะเพราะชลบุรีเป็นทางทิศตะวันออกของประเทศไทย
ครับผม
แล้วก็ลงไปหัวหินประจวบลงไปบางสะพานแต่นะ
มันใต้หมดแล้ว
ครับใต้หมดก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม
อืมก็มีไปแล้วเหรอครับ
ครับ ครับ
แล้วมันจะหมดเมื่อไหร่นี่เดี๋ยวใครจะเป็นทุกคนก็เป็นห่วงนะ
ก็น่าจะมีทั้งปีแหละครับ
ภาคใต้นี่นะ
ครับน่าจะมีทั้งปีแล้วมันก็เพราะคาดมันไปลงทางภาคใต้อยู่แล้วนะครับ
โอ้ อืม นะครับแล้วมีอะไรที่น่าเป็นห่วงอีกจารย์ธุรกิจการค้าหรืออะไรหรือจะเป็นเบรกหน้าเดี๋ยวคุยแล้วยาว
ก็เดี๋ยวยุค8นะมันจะมีเรื่องยุค8ยุค9
อ่ะก่อนจะไปเข้าแล้วตกลงนี้ยุคอะไรยุค8หรือยุค9
ปัจจุบันนี่ยังเป็นยุค8อยู่นะครับ
ยุค8คืออะไรยุค9คืออะไรแล้วมีกี่ยุคงงกันใหญ่งงท่านผู้ชมกำลังงงผมก็งง
ทั้งห มดจะมี3ยุค
ฮะ
ยุคหนึ่ง60ปี
สามยุค เมื่อกี้มันมียุคแปดยุคเก้า
ยุคหนึ่ง60 ปีครับ
อืม
ยุคหนึ่งเนี่ย60 ปีแล้วแบ่งเป็นยุคเล็กก็ยุคหนึ่งยุคสองยุคสามยุคละ20
เดี๋ยวก่อนนะยุคใหญ่สามยุค
ครับ
หนึ่งสองสามแล้วเราอยู่ยุคไหน
คือยุคใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าสามงวง
อื
สามงวง
ม
ที่บอกในวงการก็บอกสามงวงสามงวงดูระบบสามงวงแล้วดูระบบแบบไหน
ใช่ใช่
คือดูฮวงจุ้ยมีหลายระบบ
อืม
มีซาฮาซีเก๊กสามงวงระดับซีกวยพวกนี้นะครับ
อืม
ไต่กวยเมื่อกี้เราก็ว่าไปแล้วขี่มึงตุงกะก็ว่าไปแต่ก็จะว่าซ้ำงวงก็คือ3ยุค
ตอนนี้เราอยู่ยุคต้นหรือกลางหรือปลาย
ยุ ค1 2 3 ต้น
เออ เราอยู่
4 5 6กลางตอนนี้เราอยู่ยุคปลาย
ยุคปลาย
7 8 9ครับ
เดี๋ยวก่อนเจ็ดแปดเก้าก็คือสามยุคในแต่ละยุคก็มีสามอัน
ครับในยุคใหญ่จะมี3ยุคยุคละ20
อืม
ปี
อืม
ทั้งหมด180 ปีครับ
อืมทำไมต้องเป็นเลขนี้ด้วย
คือเขาจะเป็นระบบของหลักจับกาชื่อ
อืม
ครับ
ไม่เกี่ยวกับดวงดาว
ไม่เกี่ยวฮะ
อ๋อ
นี่หลักจับกาชื่อในการนับของหลักจับกาชื่อในการนับของปีนี่นะครับ กับในการนับของกวยไม่เหมือนกัน
อ่ะ
ครับ
กล้วยคือ
กวยก็คือตัวภาษาจีนกลางเรียกว่าเหยา
อืม
จิวดิ้ว นะครับ จิวกับลิ้วจะไม่เหมือนกัน
อืม
คือถ้าว่าเหยาตัวผู้นี่นะครับเอียงอ่ะเอียงเหยาก็คือ9
อืม
ปี
อืม
แล้วก็อิมเนี่ยจะ6 ปี
โอ้มีการนับหลายแบบว่างั้น
ใช่ครับนี่แบบนี้นะมันไม่ตรงกับหลักจับกล้าชื่อเพราะงั้นปัจจุบันก็ยังมีสินแสอยู่2ก๊กก๊กหนึ่งก็ยังบอกว่า
เราอยู่ยุคแปด
ยุค 8เหลืออะไร7 ปี
ยุคแปดเริ่มต้นสมัยตอน2547รู้สึกใช่จำไม่ได้เกิดสึนามินั่นแหละเป็นการเปลี่ยนยุค
ใช่ครับแล้วทิ้งทวน
จริงเปล่า
จริงอันนี้ปัจจุบันเนี่ยยุค8ที่จะหมดคือ2023
2023
ครับ
อืม
แต่สินแสบางรายก็
บอกเราเข้ายุคเก้าแล้วเมื่อต้นไป
บอกว่าเข้ายุค 9แล้วก็มี แต่ละสำนักนะครับนี่เราก็
แล้วยุคเก้าเขา ยุคหนึ่งเขาก็แป๊บเดียวเองสิ ถ้าอีกสำนักหนึ่ง
ยุคหนึ่งมันมี20 ปีมันไม่แป๊บเดียวนะครับ20 ปีนะ
ไม่ ที่เข้ายุคเก้าแล้วอะ
ก็ต้องมาดูกันนะว่าของใครของแท้ของใครของปลอมนะครับ
ไป
เพราะเอา
อีกสำนักหนึ่งนั่งดูโทรทัศน์อยู่เลย
อะไรนะเอาเหตุการณ์กับ เอาการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่า
อืม
นะครับภาษาจีนกลางก็เรียกกงโยกงหลี่ผอโยผอหลี่
อืมแต่ว่า
อ่ะคุณยายก็มีเหตุผลของคุณยาย
อืม
คุณตาก็มีเหตุผลของคุณตา
โอ้นั่งทะเลาะกันตายเลย
เพราะฉะนั้นตัวนี้
สำนักไหนก็สำนักนั้นเขาก็ทะเลาะกันตายเลยอย่างนี้
ครับมันเราก็ปล่อยเขาเลยครับเอา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช่ครับตัวนี้ดีกว่า
อืม
นะฮะว่า ไปเจอสำนักไหนมีเหตุผลไหมก็เอาของจริงมาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกัน
ก็คือหลักสถิติแน่นอนที่สุด
ใช่ครับทุกอย่างเป็นสถิติครับ
ครับผมแล้ว
แต่ถ้าเกิดถามผม
อืม
ผมบอกว่าในความเห็นของผมที่ผมอ่านหนังสือมาศึกษามา ยุค 8 ยัง still going คือยัง keep ถึงปี 2023
คำว่ายุคมันเกี่ยวอะไรยุคนี่คือกำเนิดโลกหรือเปล่าหรืออะไรหรือไม่ใช่
มายุคนี้เป็นการนับเวลา
นำเวลา
ของทาง ขบวนการของจีนคือหลักจับก้าชื่อ
อืม
60 ปีตัวนั้นนะฮะ
ครับ
ทีนี้ยุคเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าลักษณะของยุคแต่ละยุคเนี่ย เป็น อาชีพอะไรความหมายอะไรอะไรจะดัง ประเทศไหนมาก่อน
โอ้เนี่ย มา60 ปีนี่นะ
ครับ
โอ้ประเทศนั้นก็จะเจริญ60 ปีเลย
ยัง
ประเทศนี้ก็จะแย่แย่สิ60 ปีเลย
อ๋อไม่ฮะอย่างยุค8เนี่ยก็คือมังกรเขียวแล้วว่าประเทศจีน
อืม อืม มังกรเขียว
คือยุค8เนี่ยก็คือจิ้งกัว
เอ้ยตะวันออกเรานี่ไง
ครับ
อืม
คือยุค8นี่นะก็คือประเทศจีน
อืมเนี่ย
ประเทศจีนนี่นะ ผมถามคุณหน่อย ถ้าว่ายุค9เริ่มตั้งแต่ปีนี้ไปเนี่ย
ครับ
เพราะประเทศจีนเลยจากปีนี้ไปก็ไม่รุ่งเนี่ย
ก็เสร็จ
เพราะยุค8คือประเทศจีนไง
แต่เขาบอกว่าเศรษฐกิจจีนก็กำลังจะฟุบเหมือนกันกำลังหาวิธีแก้อยู่นะ
เขามีสิทธิ์พูดนะ
ตามหลักเขาก็ต้องหาวิธีแก้อยู่อะ
ทุกคน คุณจำไว้อย่างนะครับ
นักเศรษฐศาสตร์นี่ไม่เกี่ยวกับสินแสอันนี้
ถ้าเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ย
ครับ
ก็กับผู้พูดที่ดีคุณมีสิทธิ์พูดผมก็มีสิทธิ์ฟัง
อืม
ผมจะเชื่อเรื่องของผมหรือไม่เชื่อเรื่องของผม แล้วคุณพูดถูกหรือพูดไม่ถูกกาลเวลาเท่านั้นที่จะบอกว่าคุณพูดถูกหรือไม่ถูก
ใช่นักเศรษฐศาสตร์เขาอาจจะวิเคราะห์แล้วอาจจะแก้ไขทางถูกทางก็ยังรุ่งอยู่เหมือนเดิม
คือเศรษฐศาสตร์ของทางที่เขาวิเคราะห์มาเนี่ย
อืม
มัน based on ไปทางด้าน West
ตะวันตกอืม
ตะวันตก
ครับ
แต่ทางจีนเนี่ยระบบเศรษฐกิจของแกมาทางมาร์กซมาทางเลนิน
อืม
มาอีกระบบหนึ่ง
ครับ
คุณเอาอีกระบบหนึ่งมาวิจารณ์ระบบหนึ่งผมว่ามันไม่ใช่เรื่อง
อ๋ออย่างที่ผมเกริ่นทุกรายต้นรายการตามที่เขาบอก
ครับ
เอาความคิดแบบหนึ่งมามุมหนึ่งวิเคราะห์อีกแบบหนึ่ง
อย่างระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยก็ไปจบที่อังกฤษที่อเมริกามาวาง
อืม
ระบบเศรษฐกิจการเงิน การคลังการเงินของประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
นะครับ ก็ เมืองนอกก็รู้ไส้รู้พุงหมดเนี่ย
อ
ว่าระบืบการเงินการธนาคารของเรานี่ตะกร้าการเงินเราเป็นยังไง
ม ครับ
แต่ถ้าเผื่อ เมืองจีนเขาจะวิจารณ์เราแม่นกันนะ
อืม
แต่ตรงนั้นวิจารณ์เราไม่ได้เพราะเขามีใต้โต๊ะบนโต๊ะเยอะแยะ
อืมโอเคนั่นก็แล้วแต่ความรู้อะไรต่างๆก็ต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณเอา
ครับอยู่ที่พื้นฐานของคุณที่จะ input มาแบบไหนแล้วคุณต้องมา present ออกไปแบบไหน
เปรียบเหมือนสุภาษิตของไทยเลยนะตาบอดคำช้างใช่ไหม
ถูกต้องเลย
ว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งสั่งให้คนตาบอดมาคนนี้ช้างเป็นยังไงคนหนึ่งคำหน้าคนหนึ่งจะก้น
ใช่ ครับ
คนหนึ่งคำตัวแล้วก็นั่งหัวเราะกันขบขันกัน
คือ ถ้าเป็นนักฟังที่ดีก็อย่าไปเชื่อใครง่ายๆเลยกันนะครับ
นักฟังที่ดีก็นั่งมองทั้งหมด
แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่ายุค9มาใช่อเมริกาต้องรุ่ง
อืม
เพราะยุค9คืออเมริกาทางยุโรป
อื
ยุค8คือจีน
ม ครับ
แต่ถ้าปีนี้ไปจีนรุ่งขึ้นไปอีก ผมว่าเขาผิดแล้วล่ะครับเพราะจีนคือยุค8
อืม แล้วเดี๋ยวเขาบอกนะในช่วงหน้าและของไทยละ
ครับ
เดี๋ยวแล้วเศรษฐกิจอะไรจะดีธุรกิจอะไรจะรุ่งอะไรจะร่วงนะ
ครับ
อย่าหมุนไปไหนนะครับตอนนี้ยังอยู่กับอาจารย์สิงแสนะครับดำรงชัย แท่นศรีเจริญนะครับระดับประเทศนะครับไม่ค่อยออกทีวีที่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ทำไมคุณลากผมมาออกจนได้นะ
ครับ